สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นป .6 นะคะ วันนี้เราก็มาเรียนในวิชา วิทยาศาสตร์กับครูนุ่มเหมือนเดิมนะคะ ในชั่วโมงนี้ก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ ก็คือปรากฏการณ์ของโลกและภัยธรรมชาตินะคะ เรามาดูนะคะจุดประสงค์ที่เราจะเรียนนะคะก็คือ 1ก็คือนักเรียนเรียนไปแล้วนักเรียนต้องสามารถบรรยาย ลักษณะและผลกระทบของน้ำท่วม การกัดเซาะชายฝั่ง ดินถล่ม แผ่นดินไหวและสึนามิได้นะคะ สิ่งเหล่านี้ที่ครูพูดมาก็คือเป็นภัยธรรมชาติ นักเรียนต้องสามารถบรรยายลักษณะและผลกระทบของภัยธรรมชาติได้ นะคะ2ก็คือนักเรียนต้องสามารถนำเสนอแนวทางในการเฝ้าระวังและปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากธรรมชาติที่อาจเกิดในท้องถิ่นได้ นะคะ นักเรียนต้องสามารถบอกแล้วก็นำเสนอ การปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากภัยธรรมชาตินะคะ การเฝ้าระวังต้องรู้ว่าเราจะต้องมีการ เฝ้าระวังยังไง ปฏิบัติตนยังไง ต้องสามารถ พูดหรือนำเสนอ ให้เพื่อนๆหรือคุณครูฟังได้นะคะ เอาต่อมาเรามาดูเนื้อหาในบทเรียนที่เราจะเรียนนะคะ เนื้อหาในบทเรียนที่เราจะเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่4นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น3บทนะคะ ก็คือบทที่1ก็คือลมบก ลมทะเลและมรสุม อันนี้เราก็เรียนผ่านมาแล้วเนาะ ก็คือ มี การเกิดลมบกเป็นยังไง ลมทะเลมรสุมที่ทำให้เกิดฤดูในประเทศไทยเป็นยังไง อันนี้นักเรียนก็ได้เรียนผ่านมาแล้วนะคะ แล้วสำหรับบทที่2ก็คือปรากฏการณ์ของโลกและภัยธรรมชาติ ปรากฏการณ์ของโลกอันนี้นักเรียนก็ได้เรียนผ่านมาแล้วเนาะ ก็จะมีเกี่ยวกับ ปรากฏการณ์ ภาวะเรือนกระจกนะคะ มันมีแก๊สอะไรบ้าง มีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ กิจกรรมอะไรบ้างที่ทำให้เกิดแก๊สเรือนกระจก แล้วแก๊สเรือนกระจกส่งผลยังไง ปรากฏการณ์ไหนที่ทำให้เราทราบถึงปรากฏการณ์เรือนกระจก อันนี้เรียนก็เรียนผ่านมาแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาขึ้นใน บทที่3ก็คือภัยธรรมชาตินะคะ ในบทที่3ภัยธรรมชาติที่เราจะเรียนในหัวข้อแรกหรือว่าเรื่องแรกก็คือรู้จักภัยธรรมชาติ นะคะวันนี้เราจะมารู้จักภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติก็มีหลายอย่างเนาะที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือมีทั้งน้ำท่วม มีทั้งสึนามิ แผ่นดินไหว ดินถล่ม การกัดเซาะชายฝั่งนะคะเอาในวันนี้เราก็จะมา รู้กันนะคะ อ้าวนักคิดสำคัญนะคะ น้ำท่วม การกัดเซาะชายฝั่ง ดินถล่ม แผ่นดินไหว และสึนามินะคะ ก็คือเป็นภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในบางบริเวณของโลกนะคะ ซึ่งมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปเนาะ ภัยบางอย่างก็จะมีการเกิดขึ้นอย่างช้าๆ แต่ภัยบางอย่างเกิดขึ้นอย่างฉับพลันแล้วก็รวดเร็วนะคะ แล้วก็ภัยธรรมชาติที่พูดมาเนี่ย ก็จะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันนะคะ ดังนั้นมนุษย์ก็ต้องมีการเฝ้าระวัง มีการเรียนรู้วิธีการปฏิบัติตนจากภัยธรรมชาติ เราจะต้องเรียนรู้ยังไง เราจะต้องปฏิบัติยังไงนะคะ เราจะออกไปข้างนอกไปเที่ยว เราจะต้องมีการเช็คดูข่าวไหม อย่างเช่น หน้าหนาวเราควรที่จะไปเที่ยวภาคไหน หน้าฝนเราควรที่จะไปเที่ยวตรงไหน ไปเที่ยวภาคใต้ไหม หรือยังไง เราควรออกเรือไหม อันนี้เราก็ต้องมีการศึกษาข้อมูลเนาะ มีการเฝ้าระวัง รู้จักการปฏิบัติ เวลาภัยธรรมชาติสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาตินะคะ ดังนั้นเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นตอนไหน ดังนั้นเราก็ต้องมีความรู้ มีการเรียนรู้ รู้วิธีการปฏิบัติตน มีการเฝ้าระวัง มีการเช็คข่าวดูข่าวก่อนที่เราจะออกไปไหนนะคะ อ้าว อันนี้ภัยที่คุณครูจะยกตัวอย่างในวันนี้ก็คือเป็นการเกิดสึนามินะคะทำไมครูถึงยกตัวอย่างการเกิดสึนามิ เพราะว่าเอาน้ำท่วมนักเรียนก็เคยเห็นแล้ว การกัดเซาะของชายฝั่งเวลานักเรียนไปเที่ยวนักเรียนก็เห็นคลื่นมาซัดทำให้พวกดินพวกถนนพวกคอนกรีตเริ่มมีรอยมีอะไร เพราะว่าคลื่นมันแรงลมมันแรงนะคะ ดินถล่มนักเรียนก็เคยได้เห็นได้รู้แล้วนะคะ น้ำท่วมก็ได้เจอบ่อยแล้วเนาะกับประเทศไทย แต่สำหรับภัยพิบัติสึนามินี้ก็คือนักเรียนยังไม่น่าจะยังไม่รู้เลยแหละ เพราะว่านักเรียนน่าจะยังไม่เกิดเนาะเพราะว่าตอนที่เกิดสึนามิก็คือตอนนั้นครูก็ยังอยู่ประถมเนาะอยู่ประมาณป.4 ป.5 นะที่ครูจำได้นะคะ ครูก็เลยยกตัวอย่างการเกิดสึนามิมา อันนี้ก็คือเป็นรวบรวมภาพนะคะ ภาพความเสียหายจากเหตุการณ์สึนามินะคะ เกิดสึนามิเนี่ยเกิดขึ้นวันที่ 26 นะคะธันวาคม พ.ศ. 2547 อันนี้นักเรียนยังไม่เกิดนะคะมันก็ส่งผลกระทบเห็นไหมดูจากรูปภาพเนาะเดี๋ยวท้ายๆครูก็จะมีคลิปให้นักเรียนดูนะคะเรามารู้กันก่อนว่าคลื่นสึนามิเป็นยังไงนะคะคลื่นสึนามิหมายถึงคลื่นซึ่งเคลื่อนตัวในมหาสมุทรด้วยความเร็วสูงมากนะคะและมีพลังที่รุนแรงนะคะสามารถเคลื่อนที่ไปได้เป็นระยะใน ทางที่ไกลๆได้นะคะ เมื่อเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณชายฝั่งนะคะ จะทำให้เกิดเป็นคลื่นขนาดใหญ่มากนะคะ ที่เราเรียกกันว่าคลื่นยักษ์นะคะคำว่าคลื่นยักษ์หรือว่าสึนามิเนี่ยมาจากภาษาญี่ปุ่น แปลว่าคลื่นอ่าวจอดเรือทำไมถึงมาจากภาษาญี่ปุ่น เพราะว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศแรกที่เกิดขึ้นสึนามิเขาก็เลยตั้งชื่อว่าสึนามิ หรือที่เราเรียกกันแปลมาเป็นไทยก็คือคลื่นยักษ์นั่นเองนะคะเนี่ยพอมาเป็นภาษาญี่ปุ่นก็แปลว่าคลื่นอ่าวจอดเรือนะคะคลื่นนี้ก็คือก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมหาศาลต่อชีวิตทรัพย์สินของผู้คนที่อยู่ตามบริเวณชายฝั่งนะคะเนาะเอาสำหรับสึนามิที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในครั้งนี้ก็คือเกิดจากแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงใต้มหาสมุทรนะคะของทางตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะสุมาตรานะคะประเทศอินโดนีเซียนะคะส่งผลให้แนวชายฝั่งของอันดามันเนี่ยใน 6 จังหวัดของภาคใต้ในประเทศไทยนะคะได้รับความเสียหายก็มีทั้งภูเก็ต พังงาระนองกระบี่ตรังและสตูลนะคะ 6 จังหวัดของภาคใต้ 6 จังหวัดของประเทศไทยเนี่ยที่อยู่บริเวณชายฝั่งอันดามันเนี่ยได้รับความเสียหายนะคะอ้าวต่อมาเรามาดูสาเหตุนะคะสาเหตุการเกิดขึ้นสึนามินะคะมีด้วยกันอยู่ 4 สาเหตุนะคะหนึ่งก็คืออาจจะเกิดการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกตามแนวรอยเลื่อนนะคะที่ก่อให้เกิดแผ่นดินไหวที่พื้นท้องทะเลได้นะคะสองก็คือการระเบิดอย่างรุนแรงของภูเขาไฟใต้ทะเลนะคะสามก็คือดินถล่มที่พื้นท้องทะเลนะคะแล้วก็สาเหตุสุดท้ายอาจจะเป็นจากมนุษย์มีการทดลองระเบิดนิวเคลียร์ใต้ทะเล อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้ก็คือสาเหตุการเกิดขึ้นสึนามินะคะต่อมาเรามาดูการเฝ้าระวังแล้วก็การรับมือการปฏิบัติตนก่อนที่จะเกิดแล้วก็หลังเกิดสึนามิเรามาดูกัน มีทั้งหมดอยู่ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ มีทั้งหมดอยู่ 5 ข้อนะคะหนึ่งก็คือเมื่อรู้สึกว่าเกิดแผ่นดินไหว หรือมีคำเตือนเรื่องการเกิดสึนามิ หรือเห็นระดับน้ำทะเลลดลงอย่างผิดปกติ ให้รีบออกห่างจากบริเวณดังกล่าวไปอยู่บนที่สูงที่มันมั่นคง อันนี้ให้นักเรียนฟังไว้เนาะสำหรับคนที่ชอบเที่ยวทะเลชอบไปทะเลชอบออกทะเลอาจจะไปตกปลาอะไรกับผู้ปกครองอาจจะไปดำน้ำอะไรนักเรียนก็ต้องมีการศึกษาความรู้นะคะ มีการ ต้องรู้จักการรับมือการปฏิบัติตนนะคะ 2 ก็คือให้อยู่ห่างจากพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณริมทะเล และอยู่ห่างจากแม่น้ำลำคลองหรือทางน้ำที่เชื่อมต่อกับทะเลนะคะ เพราะว่าคลื่นสึนามิอาจเคลื่อนที่มาถึงได้ นะคะ 3 ก็คือถ้าอยู่บนเรือ นะคะ ถ้าอยู่บนเรือในทะเลนะคะ และมีคำเตือนเรื่องการเกิดสึนามิหรืออยู่ระหว่าง เกิดสึนามินะคะ ก็ ให้ลอยเรืออยู่กลางทะเลหรือนำเรือออกสู่ทะเลลึกเลยนะคะ4ก็คือถ้าอยู่บนเรือบริเวณชายฝั่งนะคะ และมีคำเตือนเรื่องการเกิดสึนามินะคะ ถ้ามีเวลาเพียงพอก็ให้รีบนำเรือออกไปบริเวณทะเลลึกนะคะ แต่ถ้ามีเวลาน้อยก็ทิ้งเรือไว้เลย แล้วก็รีบ หรือว่าหนีไปพื้นที่สูงที่มันแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยนะคะ เราเอาชีวิตเรารอดไว้ก่อนนะคะ แล้วสุดท้ายห้ามหลบในรถยนต์ เพราะว่าบางคนไปเที่ยว อยู่ในรถยนต์พอเกิดเหตุการณ์เอาอยู่ในรถยนต์ปลอดภัยที่สุดอันนี้ไม่ใช่ นะคะสำหรับการเกิดขึ้นสึนามิก็คือ ห้ามหลบในรถยนต์โดยเด็ดขาด หรือว่าอย่ายืนรอดูสึนามิหรือรอดูความเสียหายไม่ต้องไป อยากรู้อยากเห็นไม่ต้องไปเอาจะถ่ายรูปจะถ่ายวิดีโอเพื่อไปลงในโซเชียลเพื่ออยากดังอันนี้ อย่าเลยนะคะ เพราะว่า คลื่นมันมาขนาดใหญ่ มันเป็นคลื่นใหญ่คลื่นยักษ์มันมาครั้งหนึ่งก็คือ ทั้งตึกทั้งอะไรก็เสียหายหมดนะคะ นะคะ อย่ายืนดูหรือว่าอย่าหลบในรถยนต์นะคะ อย่ายืนว่าเอาจะรอดูว่ามันจะเป็นยังไง มันจะเสียหายยังไง ไม่ต้องไปดูนะคะ เพราะสึนามิเคลื่อนที่เข้าชายฝั่งด้วยความเร็วสูงมาก นะคะ ถ้าถูกซัดไปกับคลื่น ให้พยายามหาที่ยึดเกาะ นะคะ อันนี้ก็คือการเฝ้าระวังการรับมือปฏิบัติตนก่อนและก็หลังเกิดสึนามินะคะ ก็ ให้นักเรียนศึกษาไว้ก็ดีเนาะ เพราะว่าเผื่อนักเรียนบางคนก็ชอบไปเที่ยวชอบ ไปทะเล นะคะ ชอบไปดำน้ำขี่เรืออาจจะไปตกปลาอะไรกับผู้ปกครองก็ให้ศึกษาไว้นะคะ ก็น่าจะดีนะคะ เอาต่อมาครูมีคลิป นะคะ คลิปการเกิดสึนามิในประเทศไทยมาให้นักเรียนดูนะคะ เดี๋ยวครูไปขอเปิดตรงนี้ก่อนเนาะ ครูจะให้ดูนะคะ
Holy shit!
Oh, Mary.
Don't worry, I've got it all on film.
I expected to die. Nine.
Yeah?
Wow.
Mother of God!
It's about not
นักเรียนก็ เดี๋ยวครูก็จะกลับมาเนาะ สำหรับคลิปที่คุณครูให้ดูนะคะ บางคนก็จะ อ้าว ทำไมมีเสียงฝรั่ง นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าในภาคใต้ในแถบแนวชายฝั่งอันดามัน 6 จังหวัดของภาคใต้ของประเทศไทยเนี่ย จะเป็นทะเล ดังนั้นคำว่าทะเลก็จะคู่ควรกับฝรั่ง ดังนั้นคลิปที่ได้มาก็จะมาจาก อันนี้คือเป็นคลิปที่ฝรั่งถ่ายเนาะ เพราะว่านักเรียนจะได้ยินที่เขาพูดกันเป็นพูดภาษาอังกฤษเนาะ อันนี้ก็คือเป็นคลิปที่ฝรั่งถ่ายวิดีโอที่เกิดสึนามิในประเทศไทยนะคะ ไม่ใช่การเกิดในประเทศอื่นนะคะ เป็นการเกิดในประเทศไทย แต่เป็นคลิปที่ฝรั่งเขาถ่ายมานะคะ อันนี้ก็ขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยนะคะ เพราะว่าเอามาให้นักเรียนศึกษาดูนะคะ สำหรับในคลิปนี้นักเรียนก็น่าจะเห็นคลื่นหรือว่าความเสียหายที่มันเกิดนะคะ การเกิดคลื่นสึนามิไม่ได้เกิดนานนะคะ ไม่ได้เกิดนานก็คือเกิดปุ๊บเสียหายปั๊บ เกิดไม่ถึงวันไม่ถึง 2-3 ชั่วโมง คือมาแป๊บเดียวทุกอย่างพัง ไม่ว่าจะเป็นตึกเป็นโรงแรมเป็นรถยนต์ก็คือจมก็คือลอยก็คือทั้งคนทั้งอะไรใครวิ่งหนีทันก็คืออาจจะรอดนะคะ ถ้าวิ่งเร็วนะ ถ้าวิ่งเร็วก็อาจจะรอด แต่ถ้ามัวแต่ไปถ่ายคลิป มัวแต่ไปดูว่ามันเป็นยังไง มันเกิดอะไรขึ้น อันนี้น่าจะไม่รอดเนาะ เพราะว่าข่าวก็คือออกมาว่าผู้คนก็เสียชีวิตเยอะเหมือนกันนะคะ หลายพันคนนะคะ 5,000 ถึง 6,000 ก็มีทั้งคนไทยมีทั้งฝรั่งด้วย เพราะว่าเขาก็ไปท่องเที่ยวกันเยอะเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะ ของภูเก็ตพังงาระนองกระบี่ตรังสตูลเนี่ยก็คือมันเป็นทะเลมันก็คือเป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้ว คนก็เยอะอยู่แล้วนะคะ ความเสียหายที่ได้ก็คือมหาศาลนะคะ นักเรียนดูคลิปแล้ว ครูก็ มีงานเนาะออกก่อนที่จะมีงานก็ขอสรุปเนื้อหาก่อนนะคะ ก็คือภัยธรรมชาติก็คือผลกระทบที่เกิดจากอันตรายจากภัยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวดินถล่มน้ำท่วมและสึนามินะคะ สิ่งเหล่านี้ก็คือทำให้เกิดผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะ แล้วก็ทั้งมนุษย์สิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นสัตว์เป็นอะไรก็ตาม แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะ ภัยธรรมชาติก็คือจะมีหลายรูปแบบนะคะ แตกต่างกันออกไปบางอย่างก็ร้ายแรงน้อย บางอย่างก็ร้ายแรงมากนะคะ ยังไงก็มันก็ยังสร้างความเสียหายให้กับมนุษย์อยู่ดีนะคะ ไม่ว่าจะคำว่าภัยธรรมชาติ ไม่ว่าจะหนักจะเบาหรือจะเป็นอะไรคำว่าภัยธรรมชาติมันก็คือการทำให้เกิดความเสียหายต่อตัวเราต่อทรัพย์สิน ต่อสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็ต้องช่วยกันเนาะต้องมีการ ปฏิบัติตนให้มันถูกนะคะ ปฏิบัติตนให้ถูก จะไปไหนก็ต้องมีการศึกษา มีการเฝ้าระวัง รู้จักการปฏิบัติตนนะคะ แล้วก็ช่วยกันดูแลโลกของเรานะคะ นักเรียนเป็นกระบอกเสียงที่สำคัญ เพราะว่านักเรียนเรียนรู้ไปแล้ว นักเรียนก็ไปอาจจะไปพูด หรืออาจจะไปบอกให้ครอบครัวเรานะคะนักเรียนไปบอกครอบครัว ครอบครัวปฏิบัติตามนะคะครอบครัวเราไปทำงานไปบอกคนที่ทำงานก็เนี่ยทุกคนช่วยกันช่วยกันรักษาโลกของเรานะคะ มันก็น่าจะส่งผลให้กับอนาคตในวันข้างหน้าของเรานะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่รักษาโลกของเราก็ไม่มีใครที่จะมารักษาของโลกของเราได้แล้วนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องช่วยกันนะคะ อาจจะมีการปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกต้นไม้ แล้วก็ช่วยกันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ ไม่ทิ้งขยะอะไรนักเรียนก็เพราะว่านักเรียนได้เรียนมาตั้งแต่ป.5 อยู่แล้วป.5 ก็ได้เรียนนะคะป.6 ก็ได้เรียน แล้วก็ในวิชาสุขะนักเรียนก็ได้เรียน นักเรียนน่าจะมีความรู้พอสมควรอยู่แล้ว ในเรื่องของการปฏิบัติตน ในเรื่องของการเกี่ยวกับภัยธรรมชาติว่าเราจะต้องมีการปฏิบัติยังไงนะคะ มีการปฏิบัติยังไง มีการดูแลยังไง อันนี้นักเรียนก็น่าจะรู้มาแล้วเนาะการบ้านนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์หน้าที่ 48 นะคะ มีทั้งหมด 2 ข้อนะคะ ง่ายๆนะคะ มีทั้งหมด 2 ข้อ เอาข้อที่ 1 ก็คือ ภัยธรรมชาติมีอะไรบ้างนะคะ นักเรียนก็ตอบมานะคะ อาจจะตอบมาเยอะกว่าที่ในคลิปหรือในหนังสือเรียนก็ได้ นะคะ2ก็คือสึนามิส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตอย่างไรบ้างนักเรียนก็น่าจะเห็นในคลิปวิดีโอเมื่อกี้เนาะว่ามันส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตยังไงบ้าง นะคะหรือถ้านักเรียน อยากกลับไปดูคลิปย้อนหลังนักเรียนก็สามารถดูในคลิปของคุณครูหรืออาจจะไปดูใน YouTube เพิ่มเติมก็ได้เพราะว่าในสถานการณ์แบบนี้ก็ ต้องมีไหวพริบในการเรียนรู้นะคะก็ถ้าของครูมันไม่ชัดเจนหรือยังไงนักเรียนก็ไปสามารถศึกษาหาคำตอบได้ใน Google ใน YouTube ได้หมดนะคะแล้วก็นักเรียน มีอะไรสงสัยก็ให้นักเรียน ทักหาคุณครูได้เหมือนเดิมนะคะหนูตอบข้อนี้ไม่ได้ค่ะหนูสงสัยข้อนี้ค่ะหนูดูคลิปไม่ได้ค่ะหนูดูแล้วมันไม่ชัดเจนยังไงก็ทักไลน์หาคุณครูได้เหมือนเดิมนะคะแล้วงานก็คือเหมือนเดิมนักเรียนทำในแบบฝึกหัดทำ2ข้อแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มส่งงานเหมือนเดิมนะคะถ้าชั่วโมงนี้ไม่มีอะไรแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะในชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ